แพทย์หญิงนพวรรณ จันทร์สุขศรีจาก BELLA CARE นครศรีธรรมราช ร่วมยินดีบริษัทบอนซอง ฉลองครบรอบ 11 ปี พร้อมเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพในการดูแลคนไข้ด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะแพทย์หญิงนพวรรณจันทร์สุขศรีนะคะ จาก BELLA CARE คลินิกนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ยินดีกับบอนซองนะคะ เพราะว่าหมอเองก็ใช้ฮูเจลมาตั้งแต่สมัยที่บอนซองมีแบบผลิตภัณฑ์ฮูเจลแรก ๆ เลย แล้วก็ใช้มาตลอด แล้วก็คนไข้ก็บอกเลยว่าปังประทับใจกับฟิลโบท็อกที่เราใช้อะค่ะ เราลองใช้เองแล้วฉีดกับหน้าหมอเองด้วย หมอก็เลยแบบเริ่มกับหน้าหมอเองเพราะว่าทุกตัวหมอจะลองกับหน้าหมอเองแล้วรู้สึกว่ามันละมุนมันธรรมชาติ แล้วก็ประทับใจอะค่ะ อยากให้คนไข้ได้ลองใช้ด้วย พอเขาฉีดไปแล้วเนี่ยยิ่งคนใต้สาวใต้หน้าเขาจะคมอยู่แล้ว ถ้าฉีดไม่ดี ฉีดไม่ดีนี่คิ้วยก คิ้วกระดกหน้าแข็ง แต่ตัวเนี้ยฮูเจลเนี่ยไม่แข็งละมุน คือคนไข้ชอบอะ feedback ดี เพราะเขามั่นใจว่าคือเหมือนที่บอกเราฉีดมานาน แล้วเราต้องเลือกของดีของคุณภาพให้เขาอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ฮูเจลเขาก็จะมั่นใจว่าฮูเจลดี ก็ยินดีนะคะ ใครอยากลงไปใช้บริการก็ลงไปเลยที่ BELLA CARE คลินิกนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยถนนพัฒนาการคูขวางนะคะ ฉีดโดยหมอคนเดียวไม่มีหมอคนอื่น ผลิตภัณฑ์คือยืนยันได้เลย เราสั่งตรงจากบริษัทไม่มีสอดไส้แน่นอนนะคะ confirm ด้วยคุณภาพอะไรก็ตามทุกตัว ถ้าไม่ลงหน้าหมอก่อนไม่ลงหน้าคนไข้เด็ดขาด